สวัสดีค่ะ โทษทีนะคะ อ้อไม่ได้ทำวิดีโอเยอะ เพราะว่าทำทริปเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า กลับไปกลับไปกลับไปกลับมา2อาทิตย์กัน แล้วมันก็เหมือนกัน แล้วมันก็ เนี่ยมันจากร้อนแล้วหนาวร้อนหนาวร้อนหนาวก็เลยแบบว่าตอนอ้อไม่สบายอ่ะมันจะโอ้ไม่สบายแบบว่า1อาทิตย์เลย so อันเนี้ย ที่อ้อซื้อมาจำได้ไหมคะ อันนี้มันจะเป็น hot and spicy อันนี้มันจะเป็น1ปอนด์ไม่ $1.99 แล้วก็ recap นะคะ recap อันนี้มันจะเป็นเท่าไหร่เนาะ18หรือ 17.99 ก็บอกว่าไม่มีน้ำตาลMSG and gluten free โอ้ แต่ชอบผงชูรส
แต่ชอบผงชูรส
แต่ยังอร่อย อันนี้เขาบอกว่าไม่มีผงชูรส แล้วก็ไม่มีแป้ง เพราะว่าอ้อทาน แป้งแบบนั้นไม่ได้ มันจะทำให้ปวดท้อง โอเค อันเนี้ยแล้วเขาบอกโอเค ต้องรีวิวนะ โอเค so อีกอันหนึ่งที่อ้อมีที่ก่อนนะ มันจะเป็นแบบว่า อันสี อันเล็กๆ อันสี เหลืองๆหรือสี orange ไอ้นั้นอ่ะ มันจะเหมือนแบบว่า premium meat แต่มันเหมือน slice แต่มันแห้งแล้วก็มันจะเผ็ด แต่มันแข็ง อ้อไม่ค่อยชอบ มันเผ็ดเฉยๆ แต่มันไม่มี like มัน อ้อเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบว่า meat ดีเนื้อมันดี เพราะว่าเนื้อมันเป็นพรีเมียมแล้วเขาก็ตัด slice บางๆ แล้วเขาก็ dry หรืออะไรไม่รู้ของเขา มันก็โอเค แต่แบบว่าหัวนั้นแพงมากเลยก็ได้เล็กกว่า อันไหน อันเนี้ย อันนั้นอ่ะ บอกว่าไม่คุ้มหรอก อ้อจะไม่ซื้ออีกแล้ว เพราะว่ามันแพงแล้วก็มันก็โอเค มันก็ของดีแต่มันไม่ค่อยอร่อย อันเนี้ย คนที่ตอนอ้อซื้อเขาบอกว่าเอาอันเนี้ยเขาทานอันนั้นก็เลยอ้อซื้อมา อันเนี้ยก็โอเค อันเนี้ยก็ not too bad นะคะ อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น premium cut dry beef ก็ถูกนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากเลยค่ะแบบเดียว ตอนมาไม่เห็นแล้วไม่ เนี่ยโอ้ no ที่มันใหญ่ไปหมดแล้ว แต่มันออกมามันจะเป็น chunky แบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นรส pepper รส original มัน natural style มันไม่ใช่แบบว่า เขาไม่ได้ใส่อะไรมากเขาบอกว่าเขามันเป็นแค่ smoke added อันนี้นะคะ อร่อย อร่อย อันเนี้ยดี แต่ อร่อย แต่ flavor natural ถ้าไม่อยากแบบว่าอะไรเผ็ดๆเลยอะไรแบบนั้นแค่แบบว่า ความจริงอ้ออะตอนอ้อทานอะ ทำก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ทำมาม่า แล้วก็ใส่พริกแล้วบางครั้งก็เนี้ยก็ใส่ไป ก็กินตอนในห้องอ้อตอนน้องไม่สบายอ่ะ หรือบางครั้งแบบว่าตื่นมาแล้วก็ ก่อนดื่มกาแฟ เพราะว่า ตอนนั้นอ้อทำshift 4 from 12 midnight to 4 o'clock in the morning แล้วมัน stomach เพราะว่าอ้อต้องดื่มกาแฟต้อง wake ไม่งั้นนะทำงานจะยากเลยแบบว่าอ้อจะกินอันเนี้ยก่อนไม่งั้น จะรองท้องไม่งั้น ไม่ไหวไม่ไหว อันเนี้ย อ้อ approve อร่อย โอเค อันเนี้ย อ้อก็ชอบ อันเนี้ยเผ็ดนิดหน่อย สู้ภาษาสู้ความเผ็ดของเมืองไทยมันไม่ค่อยเผ็ดขนาดนั้นหรอก